แข็งแรงขึ้นมาเพราะอะไรก็เพราะว่าโลภะนั่นเองเพราะไอ้โลภะนี่เองเป็นมูลเป็นเหตุ จิตดวงไหนก็ตามถ้ามีมูลน้อยก็แข็งแรงน้อยถ้ามีมูลมากก็แข็งแรงมาก ถ้ามูลฝ่ายดีอย่างนี้อย่างคนที่มีปฏิสนธิจิตประกอบด้วยเหตุตั้งสาม อะโลภะ อะโทสะอะโมหะซึ่งเป็นชื่อของปัญญา ท่านบอกว่าเจริญสมถะก็สามารถจะบรรลุ ฌานได้เจริญวิปัสสนาก็อาจจะบรรลุถึงมรรคผลได้ เนี่ยแสดงว่าแข็งแรงมาก อย่างนี้เป็นต้นนี่ความหมายของคำว่ามูล แม้อกุศลกรรมบทสิบนี้ท่านก็กล่าวถึงมูลไว้เหมือนกัน มูลที่ทำให้เจตนาและทำที่สัมปยุตกับเจตนา ที่นับว่าเป็นกรรมเหล่านี้นะ เป็นไปแข็งแรงจนสำเร็จเป็นอกุศลกรรมบทข้อปาณาติบาตเป็นต้นมีสามอย่างคือ โลภะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งดังนี้ อกุศลกรรมบททั้งหลายแต่ละอย่างมีมูลที่ทำให้แข็งแรงตั้งมั่นอยู่ได้อย่างนี้คือ หนึ่งปาณาติบาต มีมูลสองคือโทสะกับโมหะ ก่อนอื่น ควรจะพูดถึงหน้าตาของมูลพวกนี้สักนิด ว่าโลภะเป็นอย่างไรโทสะเป็นอย่างไรโมหะเป็นอย่างไร เท่าที่ทราบมาโลภะเป็นยังไง
ความอยากได้อยากมีอยากเป็น
อ่าอยากได้ นะความอยากได้ความยินดี ความเพลิดเพลินความพอใจนะ แม้ชื่อของโลภะนี่เยอะ นันทิความเพลิดเพลินก็เป็นชื่อของโลภะ นิกันติความใคร่ก็เป็นชื่อของโลภะ รติ รติก็ยินดีอีกนั่นแหละ ก็เป็นชื่อของโลภะ กามใคร่ก็เป็นชื่อของโลภะโอ้เยอะแยะไปหมดนะชื่อของโลภะ เอาเป็นว่าความยินดีใคร่ได้เพลิดเพลินไปในอารมณ์ เรียกว่าโลภะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะต้องทำความเข้าใจกันซะก่อน เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้คำว่าโลภะหรือโลภล่ะเขาใช้ไปอีกอย่าง ถ้าหากว่าพอสันฐานประมาณก็ไม่เรียกว่าโลภ แต่ถ้าหากมากเกินไปกว่านั้นหน่อยเขาก็ว่าโลภ เช่นว่าทำงาน เช้าไปเย็นกลับแค่นี้นะถึง เวลาสิ้นเดือนก็รับเงินเดือนมานะตามปกตินี้ไม่มีใครว่าโลภ แต่ถ้าหากไปทำงานพิเศษ ดึกดึกดื่นดื่นนะตีหนึ่งตีสองถึงจะได้นอนเนี่ยถูกคนเขาว่าได้ว่าโลภ อยากได้เงินเยอะแยะ โลภก็ใช้กันอย่างนั้นนะ บางทีโลภหน้ามืดตามัวนะก็โกงก็ยักยอกอะไร ความจริงนะ ในธรรมะจริงๆนะ โลภหรือโลภะ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้มันมีกำลังแรงขึ้นมาซะก่อนถึงจะเรียกว่าโลภ นิดๆหน่อยๆแค่ว่าเกิดความพอใจในอารมณ์ รูปที่เห็นทางตาเสียงที่ได้ยินทางหูเป็นต้นขึ้นเท่านั้นก็โลภได้แล้ว นะก็เรียกว่าโลภได้แล้ว โทสะ เป็นยังไงก็โทสะ อ่าประทุษร้าย คือไม่พอใจความขุ่นเคืองในอารมณ์ นี่ก็เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปโกรธใครถึงจะชื่อว่าโทสะ เพียงแต่หงุดหงิดไม่รำคาญหงุดหงิดไม่พอใจ นะไม่พอใจไม่รื่นรมในอารมณ์เท่านั้นก็เป็นโทสะได้แล้ว เห็นภาพที่ไม่ ดีไม่น่าดู เบือนหน้าไปทางอื่นเสียใครใช้เบือนไปทราบไหม โทสะนี่เอง แล้วก็เจอ ภาพที่ดี ทางนั้นก็หยุดดู ใครใช้หยุดดู อาโลภะ ไม่เห็นว่าจะต้องหยุดอยากได้ ไม่เห็นว่าจำเป็นว่าจะต้อง เป็นเจ้าของครอบครอง ถึงจะชื่อว่าโลภะ เล็กๆน้อยๆถ้ามันมีอาการเป็นไปอย่างนี้ก็นับว่าเป็นโลภะได้นับว่าเป็นโทสะได้ อันนั้นมันเกี่ยวกับกำลังของมันต่างหากกำลังไม่แรงมันก็เป็นไปเพียงแค่นี้กำลังแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นไปแค่นั้นกำลังแรงมากก็ถึงกับแสดงออกมาทางกายทางวาจาทีเดียว เป็นกิเลสหยาบไป แล้วโมหะเนี่ยเป็นยังไงครับโมหะ เขาแปลกันว่าหลง หลงถ้าหากว่าแปลว่าหลงเนี่ยก็ควรจะ เติมเข้าไปอีกสักนิดเนี่ยก็จะดีว่าหลง หลงอะไรอ่ะ คือถ้าไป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 ใส่ว่าหลงไหลแล้วมันไม่ใช่นะหลงไหลเนี่ยมันมันโลภะ หลงในที่นี้ทำนองหลงทางนะนะหลงทางคือไม่รู้นั่นเอง ไอ้ความจริงเป็นอย่างหนึ่งก็หลงไป ไปถือเอาเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าไม่รู้นะดีแล้วนะโมหะความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ อะไรควรอะไร ไม่ควรอะไรเป็นสาระอะไรไม่เป็นสาระอันนี้เป็นเรื่องของโมหะทั้งนั้น สำหรับปาณาติปาตนี่มีมูลสองคือโทสะกับโมหะ เดี๋ยวพูดตรงนี้ซะก่อนดีกว่านะ โมหะเนี่ยมันเป็นสาธารณะแก่อกุศลกรรมบททุกข้อเลย ในเวลาที่ทำอกุศลกรรมบทจะข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม ในเวลานั้นจิตใจของผู้นั้นจะมีโมหะ เกิดขึ้นอาศัยอยู่ โมหะนี้จะต้องเป็นไปร่วมกับการกระทำชั่วในคราวนั้นๆเสมอ ถ้าหากว่าไม่มีโมหะแล้วเราก็อกุศลธรรมทั้งหลายนี้ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จเลย โมหะไม่รู้เรื่องอะไร ทราบไหมในเวลานั้น เพราะโมหะความไม่รู้ ไม่รู้เกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับว่าไอ้กรรมนี้มันเป็นกรรมที่ไม่สมควรทำไอ้กรรมอย่างนี้มันเป็นกรรมที่ควรละเว้น กรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อทุกข์ไม่ได้เป็นไปเพื่อสุขเป็นไปเพื่อความไม่สวัสดีไม่ได้เป็นไปเพื่อความสวัสดี เป็นไปเพื่อความเดือดร้อน ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเกษมเยือกเย็น อ่าไม่รู้เลยนะเวลานั้นมืดบอดไปหมด คนที่ถูกโมหะครอบงำในท่านบอกว่าเป็นเหมือนคนบอด ไม่รู้ว่าทางนี้ควรไปทางนี้ไม่ควรไปประการใดอย่างนี้เป็นต้น ก็สักแต่ ก็ทำไปตามกำลังของโมหะคือความไม่รู้นั้น ถ้าหากไม่มีโมหะเกิดขึ้นแล้วเราก็จะไม่ทำจะไม่ทำกรรมชั่วนั้นๆแต่เพราะโมหะเกิดขึ้นจึงมีโอกาสทำชั่วได้ แต่ท่านทั้งหลายฟังเพียงแค่นี้แล้วอย่าสำคัญว่า พอมีโมหะแล้วจะต้องทำกรรมชั่วเสมอนะไม่ใช่อย่างนั้น คือมันเป็นมูลอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะให้สำเร็จเป็นกรรมบทข้อนั้นๆขึ้นมามันต้องมีมูลอื่นเข้ามาสมทบ อย่างจะฆ่าสัตว์ สัตว์แต่ไม่รู้ว่ากรรมนี้ เป็นกรรมที่ไม่ควรทำควรละเว้นเป็นกรรมที่จะนำมาความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้อะไรเงี้ย ยังไม่พอ ในเวลานั้นต้องมีจิตใจประกอบด้วยให้ความประทุษร้ายหรือโทสะด้วย ประทุษร้ายในที่นี้ก็คือไม่เยื่อใยในชีวิตชีวิตสัตว์เท่านั้น แค่นี้ก็เป็นโทสะแล้วนะไอ้ความไม่เยื่อใยในชีวิตสัตว์ ก็เป็นความประทุษร้ายเป็นโทสะได้แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าโทสะเนี่ยของท่านเนี่ย จึงมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจ ก็อีกนั่นแหละบางท่านฟังอยู่ก็อาจจะ นึกค้านอยู่ในใจว่า เอ เราอาจจะไม่ไม่ไม่มีโทสะก็ได้คือที่เราฆ่าเป็นเพราะโลภะก็ได้ อ่า เพราะเราจะ เอาไปขายที่ตลาดได้เงินมานี่มันน่าจะเป็นโลภะ อย่างชาวประมงอย่างนี้ ทอดแหลากอวนอยู่ทุกวันทุกวัน ไอ้อย่างนั้นมันอยากได้ อยากได้จะเอาปลาไปขาย ขายได้เงินมานี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการฆ่าสัตว์น่าจะสำเร็จเพราะโลภะ นะก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโทสะกับโมหะคือโลภะกับโมหะก็ได้ว่างั้นเถอะไอ้โมหะนี่เป็นสาธารณะนะเป็นอันว่าเข้าใจกันแล้ว แต่ในที่นี้บอกแค่ว่าโทสะกับโมหะเท่านั้น ตอบว่าที่ว่านั้นก็จริงอยู่ แต่ที่ท่านกล่าวในที่นี้ว่าปาณาติบาตมีมูลสองคือโทสะกับโมหะ ท่านมุ่งหมายเอาในเวลาที่กำลังฆ่า จริงอยู่เจตนาที่เป็นไปเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ย่อมเป็นไปสามการ คือก่อนทำกำลังทำและก็หลังทำก่อนทำมันคือยังไง ก็คิดว่าเราจะฆ่า ตอนนี้โลภะเกิดได้นะครับไอ้ก่อนทำ เราฆ่ามันแล้วนะก็จะเอาไปขายที่ตลาด ตามที่กล่าวแล้วนะนะฮะ ตรงนี้โลภะเกิดได้ ก่อนทำแล้วก็ตเตรียมไปอาวุธ หรือเครื่องมือในอันที่จะประหัตประหารสัตว์ให้ตาย พอถึงเวลาก็ไป เจอสัตว์ก็กระทำกรรมชั่วอันนี้คือลงมือฆ่า ตรงนี้มีแต่โทสะเท่านั้นไม่ใช่โลภะ เพราะมีแต่ความคิดประทุษร้ายใครที่จะให้ชีวิตสัตว์สิ้นไป ธรรมชาติของโทสะมันตรงกันข้ามกับโลภะ โลภะเนี่ย แต่หาอารมณ์ต้องการอารมณ์แต่ว่าโทสะเนี่ยผลักไสต้องการให้หมดไป ในเวลาที่กำลังฆ่าสัตว์ต้องการให้อะไรหมดไปทราบไหม ต้องการให้ชีวิตสัตว์หมดหมดไป บรรลัยไปพินาศไป เพราะฉะนั้นตอนกำลังฆ่าในเวลานั้นมีโทสะ ถ้าหากไม่มีโทสะมีแต่โมหะอย่างเดียวจะไม่สำเร็จ ทีนี้หลังฆ่าแล้วสิครับ นี่ก็เหมือนกันอาจจะเกิดโลภะได้อีกนะแม้วันนี้ได้ตั้งหลายตัวรวยแน่เลย แต่เตรียมจะไปขายที่ตลาดอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทราบว่าที่ท่านกล่าวในที่นี้นะฮะท่านมามุ่งหมายเอาในเวลาที่ กำลังทำกรรมนั้น เพราะตรงนั้นแหละมันชี้ชัด และก็ที่จะเป็นปาณาติบาตหรือไม่เป็นประการใดก็อยู่ที่ตรงกำลังทำถ้าเอาแต่คิดเตรียมจะฆ่าแต่ไม่มีโอกาสจะฆ่าอย่างนี้ปาณาติบาตก็ไม่มีนี่ฮะนะ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงที่กำลังฆ่าเป็นสำคัญ เลยชี้มูลเฉพาะตรงนี้นะในเวลานี้ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับปาณาติบาตบ้าง
แต่ถ้าสมมติว่าสัตว์เนี่ยนะคะอย่างสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแก่ตายแล้วทีนี้เราก็นึกว่าเออตายแล้วจะดีแก่แล้วเกลียด
ครับ อ่า แล้วเราฆ่าหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ฆ่า
ถ้าก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นปาณาติบาต แต่ว่าทำโดยประการต่างๆเพื่อที่จะให้มันตายไปแล้วก็ฆ่า จะตายทันทีหรือไม่ตายทันทีแต่ตายเพราะความพยายามของเราแล้วก็เป็นว่าเราฆ่า เหมือนคนหนึ่งนะที่แกฆ่าลูกของแกเอาเงินประกันนะแหมทำไมถึงใจคอมันถึงเดือโหดร้ายขนาดนั้น ไม่อยากจะให้เออมันก็เป็นธรรมดาไม่อยากจะให้ใครรู้นี่มันธรรมดาไม่ทราบจะพูดทำไม คือว่า พยายาม อย่าให้เขาจับได้ นะว่าฆ่า ก็เอาวิธีนี้คือเอาสารหนูปนไปกับนมไปกับอาหารที่เด็กกินเด็กดื่ม ให้เข้าไปทุกวันทุกวันให้มันสะสม พอมากเข้ามากเข้าไอ้เด็กนี้มันก็เอาแต่ป่วยสิครับ ป่วยกระเสาะกระแสะและอาการเนี่ยมีแต่ทรุดลงเรื่อย ทำทีไปหาหมอที่นั่นที่นี่ จนในที่สุดเด็กตาย ก็ได้เงินประกันมา ไอ้คราวนี้ ชักกำเริบก็เอาอีกลูกอีกคนหนึ่ง ก็ตายอีกคราวนี้บริษัทประกันชักสงสัย ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วตายในแบบเดียวกันเลย ก็ขอพิสูจน์ศพไม่ยอมไม่ยอมก็เรื่องก็ถึงศาล ศาลก็ตัดสินให้พิสูจน์ศพเพราะมันมันมีเงื่อนงำ พาพิสูจน์กันจริงโอ้โห ร่างกายมีแต่สะสมสารหนูนะเขาพบได้ คราวนี้ก็เลยติดคุกไป แกก็ไม่ได้ฆ่าทันที ทำทีละน้อยละน้อยทำ นะให้รู้สึก ก็ว่าเด็กมันตายเอง
แบบนี้โอ้โหมีความเพียรมาก
<laughs> มีความเพียรมากแต่ความต้องการความอยากได้เงินได้ทองมีมาก ฆ่ากันได้ง่ายได้เหลือเกินนะเดี๋ยวนี้นะฟังดูแล้วก็สลดใจ ในหน้าหนังสือพิมพ์ผมไม่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วเกิดไปอ่านขึ้นมาก็ เจอได้เรื่องแบบนี้มันไม่น่า นั่นไม่น่า ได้ยินได้ฟังนะแต่ได้ยินได้ฟังมากก็ดีเหมือนกันนะถ้าหากว่าเรามีโยนิโสมนสิการ จะได้รู้ว่าโลกก็เป็นไปถึงขนาดนี้คนมีจิตใจอยากฆ่ากันถึงขนาดนี้มันไม่ใช่โลกที่น่าอยู่อะไร ดีไม่ดีจะได้ปรารภความเพียรเจริญวิปัสสนาพ้นพ้นไปอะไรทำนองนั้น <laughs> จะได้ไม่มากลับมาเกิดในโลกแบบนี้อีก มีแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่นะครับ รวมตัวกันตั้งเจ็ดคนแปดคน ขับก่อกวนเมือง ระรานชาวบ้าน ไปต่างๆจนคนก็เดือดร้อนกันไปหมด วันหนึ่งก็ พากันขับมอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มอย่างนี้นะไปเส้นทางสายหนึ่ง ตั้งแต่เช้ามืด ไปเจอคนแก่ ตายายสองคนเตรียมผักบุ้งผักอะไรต่ออะไรจะไปขายที่ตลาดเลี้ยงตัวตามประสาจนไม่มีลูกไม่มีหลานจะเลี้ยง จะพึ่งพาอาศัยนะ พอไปเห็นคนแก่ก็ตอนนั้นก็เกิดความคึกคะนองอะไรยังไงก็ไม่ทราบคงอาศัยฤทธิ์สุราเข้าไปด้วย ก็ตีวงมอเตอร์ไซค์ล้อม หยอกล้อ ยาวแหย่คนแก่สองคนนั้นตกใจตัวสั่นงันงก ขอความกรุณาอะไรก็ไม่ฟัง เออเขิมหนักเข้าก็ลงลงมาซ้อมเล่นซะอย่างนั้นนะทั้งๆที่ไม่มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันทุบตีนะ แต่ว่าตั้งเจ็ดแปดคนนี่นะครับ รวมกันเข้าหลายคนเข้าก็หมอบกระแตอยู่ในที่นั้น ยายอ่ะตายอยู่ในที่นั้น แต่ว่าตาเนี่ยมีคนมาพบเอาไปส่งโรงพยาบาลอยู่ได้ไม่นานก็ตาย นะดูสิมันโหดร้ายจัง ผมก็ไม่อยากจะนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังหรอกแต่เห็นว่า สงเคราะห์กันในเรื่องปาณาติบาตได้นะ <laughs> ดูสักแง่ใดแง่หนึ่ง <laughs> เอามาเล่าให้ฟัง รวมความว่ามีมูลสองคือโทสะกับโมหะ ข้อต่อไปคืออทินนาทาน มีมูลสองคือโลภะกับโมหะหรือโทสะกับโมหะ อย่าไปพูดว่ามีมูลสาม ว่าโลภะโทสะโมหะเดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันเกิดพร้อมกันทั้งสามตัวนี้ได้ ขึ้นชื่อว่าโลภะที่จะเกิดร่วมกับโทสะได้เนี่ยมันไม่มี เพราะสภาวะธรรมสองอย่างนี้แม้ว่าเป็นอกุศลด้วยกันก็จริงแต่ว่าก็ยังเป็นปฏิปักษ์กันได้ กล่าวคือโลภะต้องการอารมณ์อยากได้ แต่ว่าโทสะเนี่ยผลักไสอารมณ์ไม่ต้องการไม่อยากได้ แล้วจะไปอยู่ร่วมกันได้ไง เพราะฉะนั้นต้องกล่าวว่ามูลสอง คือโลภะกับโมหะ หรือว่าโทสะกับโมหะ อันนี้แปลกไปจากปาณาติปาต ปาณาติปาตโลภะนี่ไม่มีโอกาส แต่ว่าอทินนาทานโลภะมีโอกาส เกี่ยวกับว่า ในเวลาที่ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้หรือว่าขโมยในเวลานั้นนะฮะ ขโมยเขามาเนี่ยเพราะอยากได้ก็ได้ อยากได้ต้องการเอาไว้ใช้ เราไม่มีเราอยากได้แต่ไม่รู้จะทำโดยโดยประการอื่นใด เงินก็ไม่มีจะซื้ออะไรอย่างนี้นะก็ไปรักขโมยเข้ามาเพราะความอยากนั้น อย่างนี้ก็ชื่อว่า มีมูลสองคือโลภะกับโมหะ แต่บางทีไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่โกรธไม่ชอบหน้าเขาอย่างนี้นะ ก็ทำลายของของเขา ให้เสียหายไปการทำลายของของผู้อื่นให้เสียหายนี่ถือเป็นอทินนาทานเหมือนกัน ก็เท่ากับไปเอาของเขามาเหมือนกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าโทสะกับโมหะ โมหะเป็นยังไงนะไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ พูดเป็นสาธารณะแล้ว ว่าเกี่ยวกับว่าไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเวลานั้น <laughs> ต้องมีเสมอ อันนี้ฟังง่ายครับไม่ยากอะไร ข้อต่อไปคือข้อสามกาเมสุมิจฉาจารมีมูลสองคือโลภะกับโมหะ โลภะในที่นี้ก็คือความอยากในเมถุนธรรม ความต้องการทางเพศ สมัยนี้เขาพูดกันอย่างนี้ และก็กับโมหะ โทสะไม่มีโอกาส เพราะว่าถ้าหากว่าจิตเกิดโทสะนะ จะมีการผลักไสอารมณ์ไม่ต้องการไอ้กรรมอย่างนี้ก็จะก่อไม่ได้ ไอ้กรรมอย่างนี้บุคคลจะก่อได้ก็ต่อเมื่อมีจิตกำหนัดยินดี เพราะฉะนั้นต้องเป็นไปกับโลภะและโมหะเท่านั้น มุสาวาทเป็นข้อที่สี่นะก็มีมูลสองคือโลภะกับโมหะหรือโทสะกับโมหะ อ่าผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ อธิบายมั่ง ว่าที่มีที่ว่ามีมูลสองคือโลภะกับโมหะนี่เป็นยังไง ท่านก็คงคงจะจับแนวทางได้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ มุสาวาทการกล่าวคำเท็จ มีมูลสองคือโลภะกับโมหะ เป็นยังไงครับ
ความอยากได้นะคะอยากได้อารมณ์นั้นแล้วก็หาเหตุโกหกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับนั่นนะครับไม่เห็นยากอะไรนะ <laughs> พูดโกหกเขาเพราะความอยากได้นี่เยอะ แยะไปนะฮะ รู้อยู่ว่าถ้าเขาเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดอย่างนี้แล้วเราจะได้อันนั้นอันนี้มา นี่เป็นอย่างนี้ ก็พูดไป อย่างนี้ก็เป็นโลภะกับโมหะ ถ้าโทสะกับโมหะล่ะ ไม่ได้ต้องการหรอก ไอ้ข้าวของอันนั้นน่ะ แต่ว่าประสงค์จะให้ไอ้ประโยชน์ของเขาเสียหาย เพราะไม่ชอบ คือว่าไม่ชอบเขาว่าต้องการให้เขาเสียผลประโยชน์ไป อันนี้มีมีมีเยอะแยะนะบางทีก็เป็นไปคล้ายๆกับว่าพร้อมกันนะ พร้อมกัน ในที่ทำงานผมอะแห่งเหนือตอนที่ผมทำงานอยู่นะ ในเวลานี้ มันมีบุญเลยนั่งกินนอนกิน <laughs> เมื่อก่อนทำงานทำการอยู่ ในหน่วยงานนั้นก็มีการ เปิดไอ้ อะไรเขาเรียกว่ายื่นซองประกวดราคาก่อสร้างอะไร ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยแหมไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับ มีมากเหลือเกินคือมุสาวาทนะโกหกกันเนี่ยนะ พอเพื่อน ผู้รับเหมาคนอื่นถามเพราะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันมั่งคราวนี้ไอ้หลักฐานอะไรต่างๆอ่านแล้วไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรมั่งบางทีเลย พูดสำนวนลึกซึ้งเกินไปหรือยังไงหรือใช้ภาษาให้คนเขาเข้าใจยาก เขาก็ไม่เข้าใจเขาไปถามอีกคน คนนั้นก็ได้ทีเดียวกลัวว่าคนนี้จะเป็นคู่แข่ง ว่านี่นี่เขาหมายถึงอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่าคนนั้นก็เชื่อเชื่อก็ไปเอาหลักฐานผิดๆมา พอมาถึงเวลา เวลาจะยื่นซองก็ต้องมีเวลาเนี่ยเฉพาะชั่วโมงเดียวอะไรอย่างนี้นะมายื่นกันในชั่วโมงนั้นก็สอดเข้าไป กรรมการเปิดซองประกวดราคา เปิดซองดูทีละซองละซองอ่าคนนี้หลักฐานไม่ครบคนนี้หลักฐานไม่ถูกต้องก็ต้องคัดออกไป หลายคนทีเดียวที่หลักฐานไม่ถูกต้องเป็นเพราะไปเชื่อคนอื่นเขาเข้า แต่อย่างนี้จะไปโทษใคร นี่แหละมุสาวาท อันนั้นอาจจะไปทำเพราะโลภะคืออยากได้งาน แต่ว่าที่ทำในลักษณะนี้เพราะโกรธเพราะไม่ไม่ชอบก็มี คือตัวเองไม่ได้ยื่น ไม่ได้เอาแต่เที่ยวไปบอกข้อมูลผิดๆให้กับผู้รับเหมาอะไรอื่น นี่อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่มีประสบการณ์ว่างั้น <laughs> เพราะฉะนั้น ว่าโดยประการทั้งปวงนะมุสาวาทเนี่ยมีมูลสามคือโลภะโทสะโมหะ แต่ว่า จะเกิดเวลาเกิดนะเกิด สองมูลคือโลภะ กับโมหะ หรือว่าโทสะกับโมหะ ข้อต่อไปปิสุณวาจามีมูลสองเช่นเดียวกับมุสาวาทนั่นเองนะ เอาละให้ท่านทั้งหลายลองอธิบาย ก็ปิสุณวาจา มีมูลสองเช่นเดียวกับมุสาวาทคือโลภะกับโมหะหรือโทสะกับโมหะ เอาโลภะกับโมหะซะก่อนนี่เป็นยังไง ในการยุ แย่ให้เขาแตกกันเนี่ยนะ
พูดสุดสี
มันไม่เชิงเสียดสีนะมันยุยงให้แตกแตกกัน ยุยงให้แตกกัน
สมมติว่า ติดอาจารย์ตัวเองก็เลยต้องว่าอาจารย์หมายถึงว่า ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าอาจารย์ของตนหรือว่าหัวหน้าของตัวเองดีอย่างนั้น
อ่า ครับ ไปว่าหัวหน้าตัวเองดีแล้วเป็นไง
ไม่ได้ว่าไปไม่ใช่เชิงให้ชมอะค่ะแต่ว่าอาจจะไม่จริงก็ได้
ครับ เอ๊ะแล้วเขาแตกสามัคคีกันยังไงครับ
แล้วก็
เขาแตกกันยังไงเนี่ย ยังมองไม่ออกเลย
แล้วก็พูดให้อีกฝ่ายคือหมายถึง อย่างหัวหาสี
ครับอ่า
แตกแยก ไปพูดให้ฝ่ายตัวเองเนี่ย
อ่า อ๋ออันนั้นไม่เชิง ไอ้เรื่องหาเสียงนี่ไม่เชิง คนนั้นน่ะตั้งอยู่ในฐานะคือผู้ผู้เลือกตั้งอ่ะ อยู่ในฐานะที่จะเลือกใครก็ได้ แต่เราเห็นว่า ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลือกคนนั้น เราต้องพูดอย่างนี้ให้เขามาเลือกเรา เอ๊ะอย่างนี้ไม่เป็นนะ คือถ้าปิสุณวาจาเป็นอย่างนี้คนสองฝ่ายเขาสามัคคีปรองดองกันอยู่แล้ว แต่เราไปพูดให้เขาแตกกัน พูดให้เขาแตกกันเขาปรองดองเขาสามัคคีกันไม่ได้ อย่างนี้ถึงจะชื่อว่าปิสุณวาจา ทำด้วยโลภะก็คือว่า คนสองคนเนี่ยเขาสามัคคีปรองดองกันรักกัน เราต้องการให้คนนี้มารักเราแทน ไม่ต้องการให้รักคนนั้น ทำยังไงโอ้ต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้ เขาถึงจะได้แตกกัน คนนั้นจะได้รักมารักเราแทน เรียกว่าตนเองต้องการคนนั้น จึงได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ทำด้วยความโลภโลภะ แต่ถ้าทำด้วยโทสะเนี่ยเป็นยังไง อ่าทำด้วยโทสะก็เกลียดชังน้ำหน้าคนนั้นไม่ต้องการให้ใครไปคบคนนั้น เนี่ยทำด้วยความเกลียดความไม่พอใจนะ อาจจะมาทำให้เราเสียหายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ ไม่พอใจเขาก็เลยไปพูดยุยงอีกคนนึง ให้ร้ายป้ายสีขึ้นมาทีเดียวไอ้คนนั้นมันไม่ดีอย่างนี้นะ แม้เล่าเรื่องนี้ทัศนะอุทาหรณ์ความไม่ดีต่างๆให้เขาฟัง จนคนนั้นก็หลงเชื่อเขาก็เลยไม่พบกับคนนั้น นี่ทำด้วยอำนาจของโทสะ ถ้าไม่มีเรื่องผิดใจกันแล้วก็จะไม่ทำนะนี่อย่างนี้นะ ไอ้เสียดสีนะไม่ใช่นะผมเห็น หลายคน พูดว่าปิสุณวาจาก็คือพูดจาเสียดสีแต่พูดต่อไปอีกหน่อยยุยงแค่ยุยงไม่ใช่เสียดสี เสียดสีเนี่ยมันผรุสวาจา เขาฟังแล้วเขาเจ็บใจ เป็นคำหยาบ อ่าผรุสวาจานะก็ต่อไปนะมีมูลสองคือโทสะกับโมหะก็แน่นอนนะ โกรธเขานะผรุสวาจาการกล่าวคำหยาบเนี่ยนะ ตั้งขึ้นด้วยอำนาจของความโกรธ เปล่งวาจาอย่างนั้นออกไปก็เพราะความไม่ชอบใจ ถ้าหากว่าตนเองรักเขาอยู่พอใจก็อยู่ตามปกติแล้วจะไม่พูดคำนี้หรอกมันเรื่องอะไรหรอก